เขาบอกให้ทำเขาบอกให้ดูเขาบอกว่าดีพอสักทีเธอ อยากทำตามฝัน ก็ฉันนั้นห้ามไม่ไหวใจอยากลอง ผู้ใหญ่ก็มองผู้ใหญ่ก็เตือนคุณอาจจะดูว่าฉันเลวไม่คิดไม่แคร์แต่อยากบอกให้รู้ ชีวิตฉันไม่ได้ง่ายได้อย่างนั้นเรียนกันดูไหม หากได้ลองคุณคงเข้าใจ ว่าชีวิตไม่เคยหยุด เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย เป็นวัยที่ช่างเหนื่อย ต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนี้ทุกทาง เป็นวัยรุ่นมันหนัก เป็นงานที่มันเหนื่อย กดดันอย่างโน้นต้องแบกรับอย่างนี้ ทุกทีไป ต้องอ่านตำรานอนดึกตื่นเช้าต้องกวดวิชาต้องเป็นคนดีเป็นคนพิเศษต้องทันสมัย มีเรื่องมากมายให้รู้ให้อยากลองต้องเล่นกีฬาต้องดูทีวีต้องหัดดนตรีต้องมีความรักปัญหาหัวใจไม่มีใครรู้ ชีวิตฉันมันสับสนมันวุ่นวายเรียนกันดูไหม หากได้ลองคุณคงเข้าใจ ว่าชีวิตไม่เคยหยุด เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย เป็นวัยที่ช่างเหนื่อย ต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนี้ทุกทาง เป็นวัยรุ่นมันหนัก เป็นงานที่มันเหนื่อย กดดันอย่างโน้นต้องแบกรับอย่างนี้ ทุกทีไป
สวัสดีลูกๆ นักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันปัจฉิมนิเทศกันแล้ว ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่นักเรียนจะได้อยู่โรงเรียนนี้ก้าวออกไปนักเรียนก็ได้เป็นศิษย์เก่าของพระโขนงวิทยาลัยเรียบร้อยนะคะครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ แต่สำหรับใครที่ยังพลาดโอกาสอยู่ก็ไม่ได้ว่าพลาดตลอดชีวิตนะคะ นักเรียนยังมีโอกาสที่จะรอลุ้นผล admission หรือว่ารอสอบเข้ามหาวิทยาลัยเอกชนก็ได้นะคะ ชีวิตนักเรียนยังไม่จบแค่ตรงนี้ ขอให้นักเรียนสู้ต่อไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะคะ ส่วนถ้าใครได้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วก็มีการปรับตัวกันนิดนึงสำหรับการเรียนนะคะ จากเด็กไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ นักเรียนก็คงเจอกับ กิจกรรมหรือว่าเรื่องอะไรแปลกๆมากขึ้นในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ควบคุมตัวเอง แล้วก็รู้จัก การเรียนในมหาวิทยาลัย การปรับตัวให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะทำกิจกรรมก็ทำแล้วก็เรียนไปด้วย หวังว่าลูกพระโขนงทุกคนจะสามารถทำความฝันของตัวเองได้ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะคะ และอย่าลืมกลับมาหาพระโขนงอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนระดับชั้นม.6 ทุกคนนะคะ ที่ได้มีวันนี้แสดงว่านักเรียนนั้นได้ภาคเพียรการเรียนหนังสือมาตลอดทั้ง 3 ปีนะคะ ขอให้นักเรียนนั้นจงตั้งมั่นก้าวไปข้างหน้า ให้ไปตามความฝันให้มากที่สุด โดยมุมานะมีความอดทน อย่าท้อถอยนะคะ อย่าท้อถอยเมื่อมีอุปสรรค อย่าท้อถอยขอย้ำเลยนะคะ อย่าท้อถอยเมื่อเรายังมีลมหายใจ และอย่าบอกว่าไม่ถ้าเรายังมีความฝัน แล้วนักเรียนจะพบกับความสำเร็จตลอดชีวิตของนักเรียน ขอให้นักเรียนทุกคนระดับชั้นม.6 ปีการศึกษา 2554 นี้ประสบผลสำเร็จและก้าวหน้า ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
สวัสดีครับลูกๆที่รักทุกคน ในโอกาสที่ลูกระดับชั้นม.6 ปีการศึกษา 2554 ได้จบการศึกษา เป็นวันเวลาที่พวกเราได้รอคอย เราจบการศึกษามาด้วย ความรู้ความสามารถ และมีความตั้งใจ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราพวกลูกๆทุกคน คงจะนำความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ได้รับจากโรงเรียนพระโขนงวิทยาลัย ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในอนาคตต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพ การดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เพราะลูกๆนั้น ได้ใช้หลักธรรมในการ ศึกษาจนสำเร็จก็คืออิทธิบาทสี่ ครูก็ขออวยพรให้ลูกๆได้ประสบความสำเร็จ ในอนาคต ทั้งชีวิต การประกอบอาชีพ และการแสดงตน เป็นคนกตัญญูต่อสถาบัน กตัญญูต่อสังคมและกตัญญูต่อแผ่นดิน และอย่าลืมว่าเราต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ และทำ ตนให้เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเราต่อไป ขอให้โชคดี และสุดท้ายนี้ นักเรียนที่เรียนนักศึกษาวิชาทหารคงระลึกถึง ความมุ่งมั่นตั้งใจของครูที่จะดูแลเราทุกอย่าง อย่างไรก็ตาม รถมันใช้น้ำมัน ใครก็ตามที่ยังคิดว่า มี ส่วนหนึ่งส่วนใดที่ติดค้างคาใจกับครู ก็ขอให้ ดำเนินการด้วย ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีลูกๆพระโขนงทุกคนนะครับ ก่อนอื่นรองนภัสนะครับ ในนามของ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ลูกๆพระโขนงทุกคนนะครับ ที่สำเร็จการศึกษาปีการศึกษานี้นะครับ เท่าที่ผ่านมานั้นครูก็ทำหน้าที่เพื่อดูแลประคับประคองให้ลูกนั้นมีคุณลักษณะคุณประสงค์มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ เพื่อให้ลูกนั้น เป็นคนที่ดีมีคุณธรรมสำเร็จการศึกษาได้ด้วยดีนะครับและในโอกาสนี้ ลูกก็จะพ้นจาก อ้อมอกของคณะครูโรงเรียนพระโขนงวิทยาลัยแล้ว ครูในฐานะที่เคย ดูแลลูกๆมานาน ก็รู้สึกว่า อยากจะ ขอบคุณลูกๆทุกคนนะครับ ที่ ส่วนใหญ่นั้นมีคุณลักษณะที่ดีและพึงประสงค์ สำหรับอนาคตของลูกๆทุกคนในภายภาคหน้านะครับ ก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนนะประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับ แล้วก็อยากจะฝากลูกทุกคนว่า ชีวิตต่อไปนี้อาจจะเป็นวัยที่อิสระนะครับ เพราะว่า เราไปอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยการครองตนเนี่ยจะอิสระมาก แต่ว่าก็ฝากลูกทุกคนในเรื่องของความรับผิดชอบในการเรียนหนังสือนะครับ ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น เพื่อว่า ปูรากฐานให้ทุกคนนั้นมีโอกาสที่จะสำเร็จการศึกษา แล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรให้ลูกทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับ เป็นคนดีมีคุณธรรม แล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็สถาบันที่เราจบไป แล้วถ้ามีโอกาสนะครับ กลับมาช่วยดูแลโรงเรียนน้องๆด้วยต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อ้าวได้ปีนี้ได้มีส่วนในการเห็นความสำเร็จของลูกนะโดยเฉพาะลูกชั้นม.6 ในตามเป็นพ่อดีใจมาก แล้วลูกไม่ผิดพลาดถึงขนาดมีความเสียหาย เป็นการประสบความสำเร็จที่น่าชื่นชม แล้วก็คิดว่าลูกๆทุกคนคงจะเอาความสามารถส่วนตัวไปช่วยเหลือตัวเองได้ในเวลาที่จะเรียนต่อสูงขึ้น คิดว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเลือกและให้คำแนะนำพอสมควรแล้ว ก็หวังว่าลูกศิษย์ในพระโขนงวิทยาลัย จะต้องมีเกียรติยศและชื่อเสียงต่อไปในวงตระกูลตัวเองและวงตระกูลของโรงเรียนไปด้วย ดีใจและขอขอบใจลูกๆทุกคนขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และผู้มีพระคุณของโรงเรียนทุกท่านด้วยครับขอให้มีความสุขมากๆขอจะสบายไปตลอดชีวิตนะครับ
จึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิม ที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา